ยบ่แม่นผู้ใดสิไปนอนเด้อเด้อโอ้เนาะ
เฮ็ดหยังก็มื้อนี้
เขาสิจัดหนักเด้มื้อนี้แหม่
ฝันนอนฝัน
เขาสิเปิดรีสอร์ทใส่เต็มที่แล้วว้าว
บ้านนี่ได้สินอนหลับ
ห้องกากกากเลยแม่นนอนหลับ
อีหลีอีหลีน่ะ
ซื้อเนื้อย่างมากินฮะ
จันว่า อีหลีน่ะ
แม่นซื้อเนื้อย่างมานั่งกินหรอกแล้วก็ว่าอุ้ยไอ้สิจัดหนักให้เต็มที่เลยขึ้นรถเออขึ้นรถที่นอนได้ปุ๊บหลับ
โอ้บ่ได้ดอกเบียร์เอ้ย
คืนนี้สามเที่ยเข้าห้องน้ำ
เออ
กูเข้าสองเทื่อแล้วมื้อเช้า
ว่าเป็นยากับปี
คุยคุย
ทัก
อุ้ยอีหลี
อี ปลาหมดไปใส่ปะเราไปแล้ว โอ้ยต้นฉบับไปอยู่ไหมหอนเด้เนาะหอนอีหลีเอา
จ้ะ เอ้ามันเอา
เฮ้ย ลูกพ่อว่าสัน
อืมอุ้ย
หันมาเทนึงนอนก้นตายว่าสัน
โอ้ลูกขนาดบ่เบียร์
แข็งแม่พอโต้คนละแข็งแล้วมึง
อุ้ย
กูดีใจเวิร์ดว่ามันว่า ว่ามันได้ดีให้แกก็
นอนแข็งว่าสัน
โอ้เนาะพี่ผู้เพิ่นเฮ็ดดูอะ
อุ้ยเห็ดบดูจะเต็ดแล้วฟิวสัน
จังได
โอ้อีนี่ก็ว่าเอาซื่อๆดอก
วังเว้นบ่วังเว้นเราเว้าใส่ข่อยแท้เด้
เออ
เออเว้าว่าอุ้ย
จานบ้าน
สมอาจารย์บ้านนี่ฝุ่นไปนอนเฝ้าเมมหัวซั่นแล้วว่าอุ้ย
อื มผัวแล้วว่าน่ะ
แล้วนี่แหละเว้าผัวเรานอนอยู่นี่ ปวดโอ้ยมึงข่อยแน่ซั่นข่อยได้เศร้าได้แรงกูแล้ว
โพดโพดเนาะ
มันเลียนนั่นตัวมันไม่ขาคู่ขาค่ายดอก
ซั่นว่า กูแล้ว เดี๋ยว นี่มันกากูคาใครวะพี่ปาดตัว
เรียนหยังเรียนเซิงบ่
นี่มันการเรียนเชิงโอ้เมื่อยเลย
ไปฝึกนำพญาแหลมพุ่น
โอ้เนาะแม่น
แหลมทองประเทศไทย
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นใบใบ
อาจารย์บา
ใบที่ซื้อกับไปละติ
อาจารย์บาต้องไปเรียนพิเศษ
ใบที่ซื้อกับไปละติ
ว่าเป็นพิเศษธรรมดาพิเศษพิเศษ
เออ
โอ้กะสิคักโพดเขาก็มีย่ามยาอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
อุ้ยกี่คุยคัก
อะ
เขาก็มีน้ำยาอยู่
ขนาดว่าน้ำยายังบอกว่าถือ
น้ำยาปลา
น้ำยากับ น้ำยาข้าวปุ้นนั่นแหล้ว
น้ำยาย้ำน้ำลายไหลเยยไปสัน
ว้า
โอ้บัดเขาสิเฮ็ดกับของคือบ่ให้เฮ็ดเอาถามก่อน
ว อ้าว
ยังบอกว่าใครเบีย
เออ
นี่ล่ะอีนั่นละพอเอ้ยกูสิได้เฮ็ด
ว่าไอ้บัวน่ะ
เออ
บ่เราบอกว่าคันคันอ้ายบ่อั่นคันบ่อ้ายบ่ซูนคิงก็สิบ่มีอารมณ์แบบว่าแบบบ่อยากของบ่ขึ้นจังซี่นะเฮาก็เลยเล่าลมแต่ว่าเฮาหลับก่อนมันโดนมันลมโดนโพด
เออ เออ โอ้ย
คอยบ้านเริ่มว่ามันเราเริ่ม
มันลบผักบวชบ่
เราเริ่มจะคว้างแล้ว
เรา
เราร่วมมันรับ
เราลมจังไดก็คือหลับซะเด้โอ้ดอก ว่าได้ก็ว่าเจ้าของ ไอ้บ่เราลมหนูจักเที่ยบ่หอมแก้มบ่
โอ้
ว่าพิจารณาตัวเจ้าของอะไรแล้วเด้เนาะ
เขาเฮ็ดโอ้ยเขาเฮ็ดดีกันเนาะห้องกล้ากล้ากูแล้ว
บอถ้าเฮ็ดดีมันต้อง มันต้องเป็นได้เอามา โอ้
บ่
ต้องให้แม่เบี้ยวเฮ็ด
เนี่ย
เราเริ่ม
เบี้ยวเฮ็ด
เดี๋ยว
มาผ่านเห็นบ่
แค่นี้ยังไม่ผ่านเลย
เออ
เห็นไหม
กูต้อง เอามึงดู
เอาบอกคือเคยเฮ็ดเอาบอกคือเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วเนาะกูแหงเราล่มเก่งเอา เอาเบิ่ง โอ
โอ้มันบ่ได้แหม
้บ่ได้นี่แค่เบียร์แค่นี้ก็บ่ผ่านล่ะ
อีหลี
เออ
เออ
โอ้เอา
เอา ปี
ตกใจเลยดินะโอ้
ปีเขาหีบ่อีห่า
ที่สาม
ขี้เข็บตอนหีบ่ ห้องดังแท้
โอ้ยอุ้ยวัดเพิ่นแปลนก็ดอกคือสิมีขี้ตะเข็บ
ตอนนี้มันไป
เว้ยมีหอดหมาพุ่น
เราถือเราถือใจ
มื้อนี้หมากัดเกือบมุนเอเล่ไปเลยหมาก็มึนมึนจะมันหมาตัวใดบุ
ก็บ่มีเกิบใส่แล้วพอบ่ใส่ขึ้นสางใส่รองเท้าส้นสูงขึ้น
บ่
ก็เจ็บคนเจ็บหัวเขาเจ็บว่าแต่มันสูง
มื้อนี้ก็
ก็คือบอกกัดเกือบเจ้าจอดไปทั้งหลัง
เนาะ
บ่แล้วเนาะอยู่พู้นหมามันดื้ออยู่นี่บ่ค่อยดื้ออยู่นี่มันบ่กล้ามาเดะ
ยังนี่นอนอยู่นี่นี่แม่
บ่มันอยู่แต่แถวนั้นมันบ่เข้ามานี่เดะ
อ๋อเจ
บ่มันอยู่นั่นมันย่างอ้อมเลย
อื้อ แม่น
มันไปคาบซีดๆเลยแหล้ว
ดีตั่วมันบ่คาบคอมึงแล่น
ของมันยังทับทิมก็ถือกัดแต่ว่าของเราใส่ได้อยู่แต่ว่าของเราใส่บ่ได้เลย
มันสีออกเบิดเลยมุนเอเล่ไปเลย
แหมก็ข้อยก็เห็นอยู่นำเจ้าหั้นข้อยไปถ่ายคลิปอยู่
อัน บ่ตื่นมาข้อยตกใจเลย ข้อยร้อนพอดีก็เลยตื่น ตื่นมาจั่งใดเกือบมุนเอเล่
กินกาแฟบ่
กินบ่ได้
เนี่ยขนาดกาแฟยังกินบ่ได้เจี๊ยบโอ๊ยเจี๊ยบพะนะ
งด เอา
เรากินกาแฟบ่ได้
มันมันกระกระตุ้น
กินได้ก็ค่อยบ่แข็งดอกพอ
เออ
บ่มันกระตุ้นแหม มันคนละแนวอันมันคนละอันแนวโอ้เนาะ
เอาเอามื้อแลงนี่คิดว่าได้บ่มื้อแลง
เอาอยู่แล้วบ่ต้องห่วงเขาโพสต์ขนาดนี้แล้วต้องจัดหนักโอ้ย
นอนน่ะ นอนน่ะ
<laughs> บ่แม่น จัดหนัก มื้อนี้สิมื้อนี้สิ
ไปนอนรีสอร์ทโลดมื้อนี้
มื้อนี้สิไปอั่นสิไปหา หาแม่กับลูกอยู่
เอ้าก็ยาวเลยบัด
สิไปเยี่ยม
คือสิบ่ได้ไปดอก
เออบ่ได้ไปบ่บ่
เบิ่งลักษณะแล้ว
มันกับแมนอยู่นี่ที่ว่าผู้หญิงที่พูดเสียงดังอ่ะเนาะ
เมียน
เออ
เพิ่นเห็นโพสต์กันเนาะ เพิ่นเห็นโพสต์กัน แม่นบ่ แม่นบ่ อิหยังเนาะวันนี้เนาะเฮ็ด
เขาบอกว่าผู้หญิงที่หัวเราะเสียงดังเกิดจากไม่ได้มีเพศสัมพันธ์
แต่ว่าแต่ว่าทางอุบลเขาเพิ่นว่า ผู้หญิงที่เสียงดังเขาว่าว่าเป็นบ้าเดะล่ะ <laughs> อยู่แถวศรีมหาโพธิ์หลายหลาย
เอ้ามันคือไป
มันก็มาถึงกัน
มันมันคือไปอยู่แถวอุบลแถว
เอ้า
มันก็อยู่แถวอุบลแถว
คนบ้าหลายเดะอุบล
ตอนนั้นเรากับบ่วินเลยดิ
หนีมาหนีมาหนีมาทางสารคามอยู่เนี่ย
เพราะมันนี้มาคือจากไหนบนนี่คือเป็นหมอใหญ่บุญเนาะ
ก็ได้หนีมาทางสารคามอยู่
โอ้
อืม
นี่
จังว่านี่เนาะแต่พ่อไหนว่าอยู่พี่เนาะโอ
อืม มาชวนหมู่ไปเด้
้
<laughs>
อาไม่ดูไปนะ
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าก็แปลกเด้มองมองเงินสั่งโรงพยาบาลเบิดมาอยากแล้วไปสั่งอยู่บนมองเดียวไปเอา
มันหลาย
แต่แล้ว
หลายบ่หลายเนาะ เมืองแต่ว่าเราดีหมู่บ้านเจ้ามีพี่บาทจักคน
เนี่ย
นี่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 บ้านนี่
หลายหลาย
โอ้ยหมู่บ้านข่อยหมู่บ้านเดียวมีบาทเจ็ดคนพุ่นแม่
อ้าวเขานับรวมมึงแล้วบ่นี่
วันที่แปดเป็นไฟดิ
ว่าท่านร่วมข่อย
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เด้อันนี้หนึ่งหมู่บ้านแปดผลิตภัณฑ์กันเลยทีเดียว
เรามีทาง เราสิออกทางใดนี่เราสิออกทางใด ออกทางนี้ก็ได้เนาะ
นี่เดี๋ยว ลงไปนี่ นี่
โอ้ลงไปนี่มันติดรถแม่นติมันออกบ่ได้เดะไปทางพี้
ขี่รถ ขี่รถใส่
โอ้เขาเขาเขาเข้ามาอยู่เดะล่ะ
นี่แม่ออกไปนี่แม่
ไกลไกลแล้ว
เห็นว่าดอกคนที่ไม่ได้เชิงหลับที่ละ
ไกล
ที่ละ
ปลาหมดคือออกได้เหรอ
เออมันออกได้หมดล่ะ
เนี่ยอัน เนี่ยออกนี่ ออกอ้อมไปนี่
แม่น
ตรงออกหน้าวัดเลย
รอสมาชิกก่อนสิไปปั่นผามันเนี่ย
เพราะว่าบ่ฟ้าวดอกมื้อนี้
บ่บ่ฟ้าว ฟ้าวไปก็บ่มีประโยชน์
ไปฮอด
แต่ว่าสิกินหมูกระทะอยู่มื้อนี้
เนาะไปหากินอยู่
อุ๊ย เพิ่นอ่าคือว่าสิไปหาพี่น้องอยู่แถวใดเขาอยู่แถวใด
สมุทรปราการไปหาลูกเต้า
ใกล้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 หม้องเขาเล่นบ่
หกสิบโลมั้ง
โอ้ ก็บ่ไกลปานใดเนาะ
แม่น
มื้อนี้วันหยังวะ
ถ้าบ่ตั๋วเดะนี่ประมาณสี่สิบโลแล้ว
มื้อนี้วันพุธบ่
สิแม่นวันพุธป๊าดมื้อนี้ขนลุกว่ะมื้อนี้เลิกตีห้าครึ่งปกติต้องเป็นหกโมง
มื้ออื่นมื้ออื่นเราเล่นไสนี่
มื้ออื่นอยู่นนทบุรี
หกทุ่ม
วัดอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ
งานวัดก็หกทุ่ม
แม่นเที่ยงคืนหน่อยๆแม่น
แล้วก็ไปไส ธูปะเตมี แล้วก็มา
เที่ยงคืนคือกัน
แล้วมาโคราชเนาะ เออ ไค
เที่ยงคืน
ๆ ๆ ธูปะเตมี แล้วก็มาโคราชไคอยู่มันหย่อนออกมาแล้ว
โคราชแล้วก็ โคราชแล้วก็ออกมาบะบอระบือแต่ว่ามื้อนั้น
อุ๊ย
มื้อนั้นมีพายุเดะ
เออ ก็ช่าง บ่ถูกเราดอก บรบือแล้วก็
สุรินทร์
สุรินทร์ สุรินทร์แล้วก็ลงกรุงเทพอีก
อืม
เอาติแม่นลงกรุงเทพจ้า
นี่เหรอ บอจ่าระยอง
กรุงเทพ
ระยอง
อ้ากรุงเทพ
ระยอง
อ้ากรุงเทพแหม
โอ๊ย นี่ใกล้แล้ว อุบลอุบลยังรับอยู่
ใกล้แล้ว เออพอเขาเปิดเพียงยังล่องนะพอ
บ่ เราก็เดินทางไประยองเลยแม่นบ่
แมนพอไป
วันที่สองเดินทางใช่ไหม
อาจจะเฮ็ดชลบุรีอันบ้านเก่าแต่ว่าบ่เป็นหม่องเก่าแหม
บ้านเก่าเมืองใหม่
มื้อนี้วันที่เท่าใด เอ้า เลขสิออกอีกแล้วติ สิได้จ่ายค่าเลขแล้วสู
วันที่สองน่ะเดินทาง
โอ
อืม
แสด้งว่าเราว่างมื้อหนึ่ง
ย ค่างวดรถเราบ่ซีเรียสเรามาซีเรียสเรื่องค่าเหล็ก
ซีเรียส บ่ บ่ได้ซีเรียสค่าเลขก็บ่ได้ซีเรียสเดะเพราะว่า
ตื่นเต้นเราจะบอกช่วงตื่นเต้นจังซั่น
มันฮอด มันฮอดมื้อแล้วติจั่งซี้นะ สิได้
อ่า
สิได้เก็งเลขหั้นนะ
เอ้
แต่
อืม
ย
ว่าถือว่าซาได้งวันนี้
ว่าแต่แทนเป็นจั่งซี้เนาะเพิ่นสิได้เก็งเลขเพิ่นบ่ซื้อในรถเจ้าของนี่เพิ่นสิไปซื้ออย่างอื่นเด้บัดนี้แต่ว่ามันสิออกในรถเจ้าของบัดนี้
กูบ่น่ามีรถหลายคันเลยจักสิซื้อตัวใด
งวดรถตู้ว่าซั่นออกนำว่าซั่นนำแล้วนำอีกสี่ห้างวดบัดสิออกบัดออกมื้อเจ้าของบ่ซื้อ
ซื้อบ่ถือก็รถตู้จะได้รถตู้ไปซ่อมละไป
บัดนี้
อืม
รถคันนี้แหม
เออ เอาคันนี้มาขับ ออก
โอ้ยขนลุกพี่น้องเอ้ยสี่
สี่ตัวเลยสี่
ไป
โตเต็มๆบ่ซื้อจักโตบ่ไกลพร้อม
ตัวเลย สี่ตัวเลยเดะ เก้าห้าสี่แปด มันออกแปดสี่ห้าเก้า
แม่นมันกลับหลังไง
กลับหลังตีลังกาพึบเลย
ขนลุกเลยข้อยป๊าดข้อยไปเบิ่งแหมเอ้าเพิ่นไปไปซื้ออันหม้องอันเขาเขียนไว้แหม
เขาเขียนน่ะ
จักผู้ใดผู้ใดเขียน
เพราะว่าพ่อต้นได้เขียน
เขียน
พ่อใหญ่ต้นเขียน
พ่อใหญ่ต้นเขียน แม่มึงเอ๊ย
แม่น
กูละ
<laughs> ก็เลยนำเตือนนั่นล่ะติ
กูเลยนำตอนนั้นนึกว่าอุ๋งอิ๋งเขียนซั้นดอกว่า
ก็เลยว่าป๊าดเต็มๆแหมคันแม่นผู้ใดอั่นขี่รถมาไกลผู้ใดเขาเจ้ามาเห็นนี่เขาท้วงเลยป๊า
คนถูกหลายหลายบางคนถูกฮอด
ดเต็มๆเนาะ
อั่น สี่ตัวผู้ละบาทสองบาท บาทละแปดพันนะ
ป๊าดบาทละแปดพัน
บาทละแปดพันนะเลขสี่ตัวน่ะ ในเว็บน่ะ เขาก็ซื้อกลับไปกลับมาแหม
พู้นแหล้ว
สิบหกตัวมันกลับได้สิบหกตัวคือกันเดะน่ะ
ได้ อืม
เขาก็ถูกสองบาทสามบาท
เขาเจ้าหมานเนาะแต่ว่าผู้
บางคนถูกทั้งล่างทั้งบนถูกทั้งสามตัว
อืมพ่อพ่อได้เท่าใด
ได้เท่าใดซื้อหมดเก้าร้อยพู้น
เบิดเก้าร้อยบ่ได้เท่าใดได้ได้เท่าใดเท่าใด
ได้แม่มึงบ่
ได้บ่
ได้ได้ถือเขากินเหรอ
มาแล้วจะยังไป
อืม
ขนลุก
ถาม
อะ พ้อกันคลิปหน้า ง่วงเอ้ย
เอาพ่อดีใจอยู่ได้เป็นงัว